อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจาก พระองค์อัลลอฮ์ได้โปรดมีแด่ทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันที่ทางจุฬาราชมนตรี ได้ประกาศให้พี่น้องมุสลิม ทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอน ซึ่งก็ขอให้พี่น้องมุสลิมนั้น ได้ รอรับฟังประกาศจากท่านจุฬาราชมนตรี ขอเรียนว่ารอมฎอน คือชื่อของเดือนที่เก้าตามปฏิทินอิสลาม เป็นเดือนที่ศาสนาได้กำหนดให้ มุสลิมที่อยู่ในเกณฑ์บังคับของศาสนา และไม่มีข้อผ่อนผันใดๆนั้น ได้ทำการถือศีลอด การถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมก็คือการงดเว้น จากการรับประทานอาหารจากการดื่มเครื่องดื่ม จากการมีเพศสัมพันธ์ และงดเว้นจากการทำบาปทั้งปวง ตั้งแต่แสงอรุณขึ้น จนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าของแต่ละวัน จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนรอมฎอน ก็จึงจะมีการดูดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้กำหนด วันที่หนึ่งของเดือนชะวาล ซึ่งเป็นวันที่พี่น้องมุสลิมจะออกจากการถือศีลอด การถือศีลอดในปีนี้มีบรรยากาศที่แตกต่างไปจาก ปีที่ผ่านๆมา อย่างที่พี่น้องมุสลิม ที่อยู่ในยุคนี้ไม่เคยพบมาก่อน นั่นก็คือการถือศีลอดในช่วงที่เกิด โรคระบาดไวรัส โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงและเกิดขึ้น ระบาดไปทั่วโลก บรรยากาศของรอมฎอนปีนี้เราจึง ไม่มีบรรยากาศของการละศีลอดร่วมกัน เราจะขาดบรรยากาศของการละหมาดตะรอเวียะห์ ขาดบรรยากาศของการละหมาดญะมาอะห์ ขาดบรรยากาศของการละหมาดวันศุกร์ และขาดบรรยากาศ อีกมากมาย ที่มีอยู่ในเดือนรอมฎอน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นบททดสอบเป็นการทดลองจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พี่น้องมุสลิมนั้นได้มีความซอบัตมีความอดทน ความซอบัตความอดทนของพี่น้องมุสลิมจากการที่เราต้องสูญเสียบรรยากาศ ที่เราเคยมี จะถูกชดเชยด้วยกับความสบัดความอดทน ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าวะบัชชิริศซอบิรีน อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมกาลูอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน จงบอกข่าวดีแก่ผู้ที่มีความอดทนเถิด เมื่อประสบกับภัยพิบัติ ภัยบาลาต่างๆนั้นเขาจะกล่าวคำว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราต้อง กลับคืนสู่พระองค์ เมื่อได้กล่าวคำนี้ได้มีความสบัดมีความอดทนและรู้สำนึก ในความเป็นบ่าวของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะได้ประทาน เราะห์มัต ศอลาวาตุนอะลัยฮิมเราะห์มัตต่างๆก็จะได้ถูกประทานลงมาให้แก่พวกเขาอย่างมากมาย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์